ภายในงานนะครับเขาได้จัดคอลเลกชันใหม่สุดหรู ภายใต้คอนเซปต์ Spring ยี่สิบเอ็ด โดยมีมาริโอ้ เมาเร่อด้วยนะวันนี้ มูลค่ามากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านบาทคุณผู้ชม วันนี้เรียกได้ว่าเซเลบริตี้ของเรานะครับ เป็นเกียรติอย่างมากจะเข้าไปสู่งานในแกรมรัสครั้งนี้แล้ว แล้วเดี๋ยววันนี้จะมีเซเลบเบอร์ดัง ๆ มาเยอะมากๆกับโรงแรมแคปราแบงคอกในวันนี้นะครับเดี๋ยววันนี้เราเข้าไปดูข้างในก่อนว่าบรรยากาศจะ luxury และเพชรจะกระแทกตาแค่ไหนแล้วไปดูกันเลย นะครับมาริโอ้ เมาเร่อก็ได้สวมใส่เพชรนะครับ เรียกได้ว่าเป็น Smart Jewelry High Fashion จากงาน Gift World Jewelry Design Award สองพันยี่สิบ นั่นเอง ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ในงานแล้วตอนนี้เขากำลังซ้อมแฟนโชว์อยู่นะครับแต่ว่าเราแอบมาดูเครื่องเพชรก่อนเขาบอกว่าทำมาจากชวาลอฟสกี้สุดพิเศษนะครับ exclusive กับเบน beautygems นะครับแล้วก็ตอนนี้ตรงนี้เลยเป็นคอลเลกชันใหม่นะครับที่ ในภายใต้แบรนด์ชื่อ Julit Label นะครับ ก็เรียกได้ว่าออกแบบแต่ละใบนะ เรียกว่ามีความ unique ของกระเป๋าแต่ละใบนั่นเอง จะสังเกตหลาย ๆ ครั้งนะครับ จะมีผู้บรรดา hiso ถือกระเป๋าแบบเก๋ ๆ แบบนี้ออกงานกันมากมายเลยทีเดียวนะครับ เรียกได้ว่านะครับแบรนด์ Beautygems สามารถตอบโจทย์ hiso เซเลบคนดังในการเข้าร่วมงาน แล้วก็support เรื่องกระเป๋าเก๋ ๆ แบบนี้ เรียกได้ว่า exclusive สุด ๆ ไปเลยครับ
ค่ะสสวัสดีนะคะ สุมิตากิจกำจายค่ะเอ่อ
อ่าฮะ ทำธุรกิจเกี่ยวกับอะไรเอ่ย
มาธุรกิจเกี่ยวกับเอ่อเป็นผู้ผลิตรองเท้าลำลองนะคะ
อ่าฮะ
แบรนด์แกมโบและกีโต้ค่ะ
อ๋อครับ
ค่ะ
อ่าวันนี้มาพูดถึงงานวันนี้เนี่ยนะครับของของแบรนด์เอ่อ Beautygems มีวิธีการคัดเลือกเอ่อ Beautygems เอ่อผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับจิวเวลรี่อย่างไรบ้างในการ
อ๋อค่ะ
สวมใส่ออกงาน
ค่ะ ตอนนี้คือเราเลือกเอ่อพวกเป็นเอ่อเครื่องประดับที่เข้ากับชุดที่โดดเด่นกับชุดที่ match กันนะคะ
ค่ะ
อาจจะเป็นชุดนี้ที่มาเป็นชุดสีชมพูอาจจะเป็นเทปอันนี้เป็นทับทิมของพม่านะคะ
อ่าฮะ ทับทิมพม่า
ค่ะที่มาเลือกที่คุณหนึ่งเขาแนะนำว่าชิ้นเนี้ยเป็นโอเค
ครับ
เป็นงานดีไซน์ของทาง
อ่าฮะ
Beautygems ที่ซึ่งโดดเด่นมาก
อ่าฮะ อ่าฮะ
แล้วก็สวยงามแล้วก็แล้วก็พลอยพม่าเนี่ยเป็นพลอยซึ่งหายากในตอนนี้นะคะ
อืมอือฮึ
ก็เลยคัดเลือกพลอยชิ้นนี้
อ่าฮะ
เครื่องประดับชิ้นนี้มางานมาให้กับงาน Beautygems โดยเฉพาะค่ะ
โอ้อ่าแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
สวัสดีค่ะอภาพิชาสุวรรณปานนะคะ เป็นบกบหของนิตยสารมีแมกซีนนะคะ ตอนนี้เปลี่ยนเป็นออนไลน์แล้วค่ะชื่อมีแม็กออนไลน์นะคะ
ค่ะ อ่าฮะ อ๋อโอเคเยี่ยมมากแล้วก็วันนี้นะครับรู้สึกยังไงเกี่ยวกับแฟชั่นจิวเวลรี่
ค่ะ ค่ะ แฟชั่นจิวเวลรี่นะคะก็เป็นหนึ่งอันที่เป็นแฟชั่นนะคะ
อ่าฮะ อ่าฮะ
แล้วก็แฟชั่นจิวเวลรี่จิวเวลรี่ก็เป็นหนึ่ง character หนึ่ง
อือฮึ
accessory ที่เราควรที่จะเก็บไว้นำมาเสริมสร้างตัวเองให้เรามีบุคลิกภาพที่ดีขึ้น
อ่าฮะ นำมาเสริมสร้างตัวเองอ่า อือฮึ
แล้วก็ทำให้ผู้หญิงสวย
ได้เพชรก็ต้องคู่กับผู้หญิงนั่นเอง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้ววันนี้สมมติว่ามีมีวิธีการเลือกเพชรของตัวเองเราเป็นคนชื่นชอบแบบไหนมากกว่ากัน
คือจะเป็นคนชอบอะไรที่ไม่เยอะมาก แต่เป็นเม็ดเดียวที่ว่าสวยๆเก๋ๆแล้วจบเลยแล้วเยอะๆเนี่ยเราจะดูเหมือนแบบเป็นดอกไม้
อ่าฮะ เก๋ๆแล้วจบเลย อ่าโอเค
แต่ว่าใช่แต่แต่ง
ดอกไม้อ่ะฮะแต่อันเดียวแล้วปังถูกป่ะฮะอ๋อ
จากอันเดียวแล้วปังเลยแล้วก็สวยเลยเข้ากับชุดเดรสได้เลยค่ะใช่ค่ะ
เข้ากับชุดด้วยด้วยเอาแบบง่ายๆ everyday look เนอะโอเคแนะนำตัว
ใช่ค่ะ everyday
สวัสดีค่ะ ชื่อลักษณาวิไลจันแสนโรจน์นะคะ ตอนนี้ก็คือทำธุรกิจหลายอย่างค่ะ อย่างหนึ่งก็คือมีทำเป็น audit ค่ะที่บ้านแล้วก็เป็นเกี่ยวกับเออเป็น
อืม
consult ที่ปรึกษา แล้วก็มีทำเกี่ยวกับเรื่องของโรงแรม แล้วก็เป็นเอ่อทำเป็นเหมือนเกี่ยวกับไร่ปลูกทางไม้ประดับไม้ยืนต้นด้วยค่ะที่ที่เขาใหญ่นะคะปากช่องค่ะเรียนเชิญได้ค่ะ
โรงแรม ทำหลายอย่างมากๆโอเคโปรโมทได้ที่ไหนคะที่ที่ทำอยู่
ได้ค่ะจริงๆค่ะเป็นชื่อเล่นเลยค่ะสวนหยกแก้วค่ะมี
อ่า สวนสวนโยแก้ว
ใช่ หยกแก้วค่ะใช่เป็นชื่อเล่นมีหลายอย่างเออมีทั้งหมดเจ็ดเขาค่ะ
หยกแก้วอ๋อ อ๋อ เป็นเจ็ดเขาด้วยกิมมิคของมันคืออะไรคะ
ใช่ของคุณพ่อค่ะ กิมมิกก็คือทำเองปลูกเองเป็นออร์แกนิกอะค่ะก็คือยังบางอย่างก็คือมีแบบรังผึ้งดิบๆก็คือแล้วก็ตอนนี้กำลังจะดูเกี่ยวกับเรื่องโรงแรมในนั้นด้วย
อือฮึ อ๋อ อือฮึ อ๋อเท่ากับว่าทุกคนที่ไปเที่ยวเนี่ยมีกิมมิคหรือ
ใช่ค่ะ
activity ในการทำไม่น่าเบื่อแน่นอน
ใช่ไม่น่าเหมือนแน่นอนค่ะขอบคุณนะ
สนุกสนานแน่นอนอ่าอีกท่านละคะ
ฤทัยแก้วจันแสนโรจน์ค่ะ ก็คือตอนนี้ยังเรียนอยู่แต่ว่าเดี๋ยวพอจบแล้วก็คือทำด้วยกันใช่ค่ะ
มาช่วยพี่ทำด้วยกันอ๋อ อ่ะวันนี้มาพูดถึงว่าคำว่า smart high fashion แนวจิวเวลรี่เนี่ยมีวิธีการเลือกอย่างไรบ้างของตัวเอง
ได้ค่ะโดยส่วนตัวนะคะเวลาออกงานนะคะการเลือกเครื่องประดับจิวเวลรี่เนี่ยคิดว่าอย่างแรกนะคะคือ
อือฮึ
จะเลือกจิวเวลรี่ก่อนเลือกชุด
อืม
เวลาไปงานไหนเนี่ยคือ้ดูเลยว่าจะเอายังยังไม่เลือกชุดกันค่ะเลือกจิวเวลรี่ก่อนเลยว่าวันนี้อยากใส่สร้อยแบบไหน
โอ อ่าฮะ
หรือว่าต่างหูหรือว่านาฬิกาแบบสร้อยข้อมือหรือว่าแม้แต่แบบพวกเข็มกลัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเลือกก่อนแล้วก็ค่อย
ครับ อ่าฮะ
match กับชุดที่หลังให้จิวเวลรี่เป็นตัวชูก็คือ smart jewelry ก็คือเอาจิวเวลรี่มาก่อนค่ะใช่
อ่าฮะ เป็นตัวชู มาก่อนเลย เราเป็นคนชอบแบบแนว beauty หรือหวานๆหรือว่าเป็นแบบตัวเดียวจบฮะ
ส่วนใหญ่จะชอบเป็นแนวเอิ่มตัวเดียวจบค่ะ
ตัวเดียวจบนะเอาแบบเด่นๆไปเลยแล้วก็ชุดตามมา
ใช่เด่นๆปังๆไปเลย
ใช่ค่ะ
โอเค
ค่ะ
ปังๆเลยค่ะไม่ต่างกันมากเหมือนเหมือนกันใช่ค่ะส่วนใหญ่ก็ชอบคลาสสิกอะไรเงี้ยที่ใส่ได้ทั่วไป
แล้วน้อง ไม่ต่างกัน แนวแนวเดียวกัน อ๋อ โอเค
ครับสวัสดีครับผมปีเตอร์ภัทรพลนิธิสุนทรนะครับก็ปัจจุบันก็ทำเกี่ยวกับธุรกิจประเภทเอ่อนำพานักท่องเที่ยวเกี่ยวกับธุรกิจทัวร์
อ่าฮะ ธุรกิจทัวร์ด้วย
ใช่ครับ tourism
ตอนนี้เป็นไงบ้างหมายถึงว่าต้องทำออนไลน์ต่อเนื่องป่ะฮะ
ตอนนี้ก็เงียบกริบครับใช่ครับ
ก็เงียบกริบอ่า แต่เรายังยืนหยัดได้ทำอยู่
ยังยืนยันว่าทำอยู่ใช่ครับ
ตอนนี้สมมติว่าตรงช่วงโควิดแล้วเรามีวิธีการแก้อย่างไรบ้างตอนนี้ดีกว่าหรือจะเตรียมการรับมือปีหน้าอย่างไรบ้างครับ
เตรียมการรับมือปีหน้าไงอย่างอย่างช่วงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าปิดอยู่เนี่ยก็พยายามพัฒนาองค์กรที่มันมีอยู่เนี่ยให้มันดีขึ้นเพื่อที่จะเตรียมพร้อมรับ
แต่พร้อมรับมือใช่
เหตุการณ์ในปีหน้าใช่ครับ
อืมโอเคอ่ะท่านละครับ
สวัสดีครับโจ้รวมพลรจนากินนะครับ ก็เป็นเจ้าของแบรนด์ Happy Berry นะครับ ปีนี้ก็ครบ ยี่สิบสอง ปี ยี่สิบสอง ปีครับ
โอเคอ่ะมาพูดถึงว่าวิธีการเลือกเอ่อ smart jewelry high fashion นิดนึงเกี่ยวกับตัวเองวิธีการเลือกอย่างไรเราจะเลือกก่อนให้ match กับชุดหรือว่าเราจะดูชุดก่อนแล้วก็ไป match กับจิวเวลรี่
ถ้าเกิดสำหรับผมเนี่ยผมเป็นคนชอบความเรียบหรู
ค่ะ อ่าฮะ
อย่างเดียวเลยฮะผมก็จะเน้นความเรียบหรูเนี่ยผมรู้สึกว่ามันเข้าได้กับทุกชุด
อ่าฮะ อ่าฮะ
อยู่แล้วก็จะไม่ได้เน้นอะไรมากใช่ถูกต้องแค่นั้นเองครับ
ง่ายๆน้อยๆมินิมอลโอเค ค่ะอ่ะอันนี้ละค่ะ
ถ้าผมก็คงต้องเน้นเยอะไว้ก่อนแต่คือเยอะเยอะเยอะในที่นี้คือ
เดี๋ยวจะไว้ก่อนเอาปัง
คือไม่เยอะชิ้น เป็นคนไม่ไม่ชอบของอะไรเลยชิ้น แต่ว่า
ครับ
ชอบชิ้นเดียวแล้วให้มันแบบปุ๊บเลยบึ้มใช่อะไรอย่างเงี้ยใช่ครับ
ปังไปเลยทีเดียวโอเค
ค่ะ สวัสดีค่ะเอ่อดารินพันธุศักดิ์นะคะ ค่ะ ก็ทำธุรกิจที่พัทยานะคะ Tiffany Show Woodland Group ลาบาแกต
อ่าฮะ อ่า
แล้วก็อะไรเกี่ยวกับพัทยาทั้งหมดนะคะ
พัทยาทั้งหมดเลยอ่ะวันนี้เขาบอกว่ามางานพรมแดงขนาดนี้นะครับเคยมาครั้งแรกป่ะครับแคปเปล่า
อ๋อคาเปล่านี่มาครั้งแรกค่ะสวยมากใช่ค่ะ
มาครั้งแรกเนอะสวยไหมสวยมากสวยมาก งานจัดได้ดีมากด้วย
แต่ถ้า Beauty Gem มาประจำ
มาประจำนะอ่ะวันนี้เราจะมาพูดถึงว่า Smart Jewelry High Fashion ในความคิดของคุณพี่คือยังไงครับ
ก็การเอ่อในความคิดนี่รู้สึกว่าอันเนี้ยมันจะเริ่มจิวเวลรี่มันสามารถจะเป็นแฟชั่นได้มากขึ้น
อือฮึ
แต่เราก็ต้องดูตามแนวงานนะคะแต่โดยส่วนตัวพี่ชอบแนว
ค่ะ อ่าฮะ
elegance
อ่าฮะ
แต่ว่าถามว่าตามยุคตามสมัยเราต้องปรับให้เข้ากับแฟชั่นด้วย
อืม ครับ
Beauty Gem เขาก็มีครบทุกแบบอะฮะ
ทุกแบบ classical ก็มีอ่ะฮะทุกแบบ
ใช่ ใช่
และส่วนตัวจริงๆคือชอบแนว elegant อย่างเดียวสมมติว่าต้องไปงานปังๆหรือบีฟแบบว่าจัดตัวจัดเต็มเราจัดเต็มได้ไหมคะ
ก็ก็ก็ได้นะคะคือคือนี่คืออาจจะเป็นเพราะบุคลิกอาจจะเป็นแนวที่ไม่สามารถแฟชั่นจ๋าได้อาจจะต้องปรับให้เข้ากันนิดนึงเดี๋ยวใส่แล้วจะไม่มั่นใจ
ก็ได้เนอะ อ่ะฮะ บุคลิกอ่ะฮะ ไม่ต้องเปรี้ยวขนาดนั้นอ่ะฮะ ให้เข้ากับตัวเองนิดนึง อ๋อโอเค
อะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ครับ
ค่ะเอ่อดิฉันศรีสุภางมอริสนะคะ
ครับ
ค่ะก็ตอนนี้ทำเอ่อธุรกิจเกี่ยวกับทางด้าน consult ค่ะ
สอง
ค่ะ
ครับ
นะคะ
วันนี้เราจะมาพูดถึงว่างาน Beauty Gem วันนี้ครับเอ่อ Smart Jewelry High Fashion ในความคิดคุณพี่เป็นอย่างไรบ้างเอ่ย
ก็เอ่อสำหรับพี่คิดว่าสมัยใหม่เนี่ย
ครับ
มันต้องมีความเก๋
อ่าฮะ
นะคะแล้วก็คุณภาพของของเอ่อจิวเวลรี่ที่เราใส่เนี่ย
ครับ
มันจะต้องแบบ มีอะไรอ่ามันต้องมีอะไรที่แบบ
คัดสรรมาแล้วอ่ามีมีกิมมิค อ่าฮะ ดึงดูดใช่ไหมครับโดดเด่นอ่าฮะ
ดูแล้วเด่นนะคะค่ะอาจจะไม่ต้องแบบใหญ่โตแต่ว่ามันจะต้องมีเอ่อคุณภาพที่ดีอ่า
อ่าฮะ คุณภาพที่ดี ส่วนตัวแล้วเป็นคนชอบแนวไหนครับ
ค่ะ เออจริงๆก็ชอบหมดทุกอย่าง
ทุกแนวเนอะอ่าฮะ
ชอบหมดแต่ว่าเวลาจะแต่งก็คือจะต้องดูด้วยว่า
ครับ
ว่าตัวเองเนี่ยแต่งตัวแบบไหนยังไงแล้วก็ถ้าอย่างสมมุติว่าอย่างอย่างเช่นวันนี้เนี่ยเป็นลายดอกมีสีชมพูก็เลยเอาเอาเป็นทับทิมมาออกมา
อ่าฮะ ครับ ทับทิม
สวัสดีค่ะซิลินเสี่ยวไทยกุลนะคะ ตอนนี้ก็มาช่วยดูแลธุรกิจที่บ้าน Beauty Gems ค่ะงานนี้ค่ะ
อ๋อ Beauty Gem อ่า Beauty Gem เรียกได้ว่าแบรนด์ Beauty Gem เนี่ยตอบโจทย์ทุกเลเวลเลย แล้วก็ในในวันนี้ครับ
ค่ะ
Smart Fashion High Jewelry ในความคิดของหนูเป็นยังไงบ้างเอ่ย
Smart Fashion High Jewelry เดี๋ยวนี้แฟชั่นมันก็สามารถแบบแต่งตัว casual หรือไม่ก็หรูหรายังไงก็ได้เข้ากับเหมือน event ทุกอย่างใช่ไหมคะแพมรู้สึกว่าที่เกิดจะเลือก jewelry ก็ไม่ว่าจะเลือกเป็น jewelry อะไรให้มัน simple ที่สุด ให้มันเข้ากับชุดที่เราใส่สมมติวันนี้เราใส่ชุดที่เอ่อเอ่อเรียบๆหรูธรรมดาเราก็จะใส่
เรียบเลย
jewelry ที่อาจจะเยอะหน่อยอาจจะแบบอะไรอย่างนั้นค่ะ ปกติวันธรรมดาก็ใส่ jewelry เหมือนกัน แต่ ว่า
everyday look กันทุกวันเลย
ใช่ค่ะ match
ความของคำว่า Beauty Gem ของหนู ถ้าแบบคนนึกถึง Beauty Gem คิดถึงอะไรฮะ
แพมว่าคนคิดถึงเอ่ออืม heritage craftsmanship แล้วก็เอ่อ
ฮะ
เขาเรียก expertise แล้วกันค่ะประมาณนั้นค่ะ
เอ่อคุณแม่ปารวตีเอ่อเจ้าของแบรนด์ปาวดีเนาะแล้วก็เอ่อเป็นเจ้าของอ่าผู้บริหารบริษัทปาวดีอินเตอร์เนชั่นแนล
อ่าวันนี้เหมือนเดิมเลย ปังตลอด <laughs> สีปากก็สวยเป็นธีมของเราเองอ่าฮะ
<laughs> ก็เป็นธีม เป็น ใช่ใช่แนวสไตล์อินเดีย
อินเดียอ่ะวันนี้เรามาร่วมงาน Beauty Gem นะครับคำจำกัดความที่ว่า Smart Jewelry High Fashion ในความรู้สึกของพี่เป็นยังไงบ้างเอ่ย
ก็จริงๆก็เป็นสไตล์อินเดียเนาะก็จะแต่งลุคอินเดียตลอดแนวนี้ตลอดเลย
อ่าฮะ ชอบแนวนี้อยู่แล้วอ่าฮะ แล้ววิธีการเลือกเครื่องประดับยากไหมครับ
เออไม่ก็จะเป็นสไตล์อินเดียเลยชอบอินเดียจ๋าเลยจ๋าๆเลย
อินเดียเลยจ๋าๆเลย โอเควันนี้ก็สวยจริงๆด้วยขอบคุณนะครับ
เออ
ครับผมตัวสุภโชคพลายพนรัตน์นะครับเจ้าของอาผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผม
ครับ
Go Hair แล้วก็โทซีเอครับ
โทซีเออ่ะตอนนี้จำหน่ายที่ไหนครับตอนนี้
ตอนนี้อ่าขายออนไลน์นะครับ ไลน์ at Facebook โทซีเอแล้วก็ Go Hair เลยนะครับ รวมถึงร้านขายอุปกรณ์เสริมสวยทั่วประเทศ
อ่าวันนี้มางาน Beauty Gem เกี่ยวกับเรื่องเพชร
ครับ
คำจำกัดความคำว่า Smart Jewelry High Fashion ในความรู้สึกของเป็นยังไงบ้าง
อ่า Smart Jewelry High Fashion เนี่ยนะฮะคือหนึ่งเลย
ครับ
Jewelry เนี่ยเกี่ยวกับเครื่องประดับพวกเพชรสร้อยคอข้อมืออยู่แล้ว
ครับ
นะครับ แล้วส่วนคือคำว่า Smart เนี่ยคือใส่แล้วดูเท่ดูแบบดูเข้ากับเราดูมั่นใจเราต้องมั่นใจในสิ่งที่เราใส่แล้วมันมันอ่าชูเราขึ้นมาให้โดดเด่นในในสมมุติเช่นเวลาไปงานอย่างเงี้ยฮะการใส่จิวเวลรี่ก็ทำให้เรา
ครับ อ่าฮะ อ่าฮะ
smart ได้
ต้องโอเคขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ครับ
ค่ะ ชื่อแพทย์หญิงรักษณาอภิเกษมสรรนะคะ ก็เป็นเจ้าของแบรนด์เครื่องสำอางลาพิเต้นะคะ
สวัสดี
แล้วก็คลินิกหมออาแล้วก็ลาพิเต้คลินิกนะคะ
โอเค
ค่ะค่ะ
วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องว่าคำว่า Smart Jewelry High Fashion ในความรู้สึกของพี่มีวิธีการเลือกเครื่องประดับอย่างไรบ้างอ่ะ
อ๋อสำหรับเครื่องประดับนะคะ ต้องบอกว่าเป็นคนที่แบบว่า
ครับ
in love
อ่ะ
forever ก็คือว่ารักรักมั่นรักเดียวรักเหนียวรักแน่นเลยค่ะ
อ่าฮะ
เพราะว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่เล่นเครื่องประดับตั้งแต่อายุยังน้อย
อืม
คือตั้งปณิธานไว้เลย ก็คือว่าเมื่อก่อนไปกับแม่แล้วคุณแม่เป็นคนชอบเพชร
อ่าฮะ อือฮึ
ก็คือเดินสำเพ็งเดิน
อ่าฮะ
เยาวเดินสำเพ็งเดินบ้านหม้อเนี่ยตั้งแต่สองขวบ
อ่าฮะ อ่าฮะ
ต้องบอกเพราะฉะนั้นก็จะหลงไหลในความแวบๆของแสงนะคะคือเจอเมื่อไหร่เนี่ยมันถูกดูด
โอ้โห แบบว่าอ่าเห็น แสงอ่า อ่าโอ้
เหมือนถูกดูดฟึ๊บเข้าไปอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยตั้งปณิธานว่าถ้าหากว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราพอมีฐานะพอมีเหลือ
อ่าฮะ ครับ
ที่จะที่จะ
support ตัวเองได้อ่า
support ตัวเองได้โดยที่ไม่เดือดร้อนเนี่ยเราก็จะจะเข้ามาที่ตรงนี้ค่ะค่ะ
อ่าฮะ แต่เขาตรงนี้โอเค แล้วส่วนใหญ่แล้ววิธีการเลือกเครื่องประดับพี่เป็นคนชอบเพชรหรือเป็นทับทิมหรือเป็นยังไงครับ
ค่ะ ก็แต่เดิมเนี่ยจริงๆแล้วถ้าเราจะเล่นเจวเวลรี่นะคะ
อ่าฮะ
ก็แนะนำว่าเริ่มแรกเนี่ยเราควรจะเริ่มที่เพชรก่อน
เพชรก่อนอ๋อ
นะคะ เมื่อเพชรเนี่ยเราอิ่มเอมกับมันจนแบบว่าเขาเรียกว่าเติมเต็มเต็มที่แล้วนะคะ
อ่าฮะ
เราก็เริ่มไปสู่พวกเครื่องประดับพวกที่เป็นพวกเจวเวลรี่ที่เป็นพวกทับทิม
อ่าฮะ ครับ
นะอัญมณีต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นทับทิมมุกไพรินบุษราคำอะไรเงี้ยค่ะ
อือฮึ อือ ครับอ่าฮะ
มรกตที่สำคัญค่ะ
มรกต เรียกได้ว่าเห็นการแต่งตัวแล้วไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ match เฉพาะว่าจิวเวลรี่อย่างเดียวการแต่งตัววิธีการเลือกเป็นคนชอบหมวกด้วยไหมคะ
ก็
ชื่นชอบ
ชอบค่ะชอบค่ะเพราะว่าหมวกเนี่ยทำให้ผู้หญิงดูเก๋นะคะคือ
อ่าฮะ อ่า อ่าพูดถึงเรื่อง smart jewelry high fashion นิดหนึ่งครับ
ค่ะ ถ้าจะให้พูดเรื่องเกี่ยวกับการแต่งตัวกับเครื่องประดับนะคะ
ครับ
ผู้หญิงทุกคนเนี่ยถ้าเราใส่ก็ต้องเริ่มจากเสื้อผ้าก่อน
อือฮึ อือฮึ
นะคะ เสื้อผ้าเราก็ต้องเลือกให้ matching กับกาลเทศะกับงานเขามีธีมอะไรเราก็ต้องเป็นไปตามนั้นงานกลางวันหรืองานกลางคืนอะไรเงี้ย
ครับ ตาม อ่าฮะ ก็ดูเนื้องานก่อนสีสันอ่าฮะ
แล้วก็สีสันใช่ค่ะ เราก็ต้องตีอันนั้นก่อน อันที่สองเนี่ยพอเราเสื้อผ้าสวยแล้วเนี่ยผู้หญิงเนี่ยจะดูงามมากๆนะก็คือต้องเจวเวลรี่นะคะไม่ว่าจะเป็น
อือฮึ ค่ะ จิวเวลรี่
มรกตเป็นเพชรเป็นบุษราคำเป็นทับทิมหรือเป็นมุกนะคะก็ทำให้ผู้หญิงเนี่ยดูราว
อ่าฮะ เสริมสร้างดูดีด้วย
ดูราวกับเจ้าหญิงนะคะครั้งหนึ่งที่เราที่เราได้ออกงานเนี่ยคือความใฝ่ฝันของผู้หญิงนะตั้งแต่เด็กๆนะ
อ่าฮะ ครับอ่าฮะ
ถ้าเราครั้งหนึ่งในชีวิตเราได้เป็นเจ้าหญิง
อ่า
เล็กๆนะคะเราก็มีความภูมิใจเพราะฉะนั้นเนี่ยเครื่องประดับเนี่ยจะเป็นตัวที่ทำให้ผู้หญิงเนี่ยสวย
อ่าฮะ คุณค่า value ขึ้นด้วย
นะค่ะคุณค่ารูปเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลือกเสื้อผ้าก่อนนะคะแล้วก็
อ่าฮะ
matching พอเสื้อผ้าเก๋แล้วนะคะเราก็เลือก matching เครื่องประดับเนี่ยให้สีสันเนี่ยเข้าใกล้เคียงกับเสื้อผ้าหรืออาจจะตัดไปคนละทางก็ได้แต่ว่าเครื่องประดับเนี่ยกับเสื้อผ้าต้องไปทางเดียวกันนะคะ
อ่าฮะ อือฮึ
สวัสดีครับ แอลอัครพลฤทัยานนท์ครับ เป็นสไตลิสต์ครับ
สไตลิสต์นะโอเคอ่ะมา
สวัสดีค่ะ เอน่าเบญจวรรณนะคะ เป็นบล็อกเกอร์ค่ะ
เป็นบล็อกเกอร์ด้วยอ่าวันนี้เรามาพูดถึงว่าคำว่า Smart Jewelry High Fashion ในความรู้สึกของตนเองเนี่ยมีความรู้สึกอย่างไรและวิธีการเลือกเครื่องประดับอย่างไรบ้างโอเคครับ
อ่าสำหรับแอลแล้วนะครับ ก็เรื่องเครื่องประดับที่ตัวเองชอบก่อนเลยอย่างแรก
อ่า
แล้วก็ ใส่ให้ถูกกาลเทศะครับ
อะไรก็ได้เหรอครับหรือว่าเป็นเพชรหรือเป็นยังไงเอ่ย
แอลว่าอะไรก็ได้ที่คนชอบ
อะไรก็ได้ที่มันกับเราอ๋อก็ถูกใจแล้วก็เอาเลยซื้อเลย
ใช่ ถูกใจก็คือใช่เลยไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องคิดมาก
ไม่ต้องคิดเยอะไม่ต้องคิดเยอะ
เรื่องนี้ต้องถามพี่หนึ่งครับถูกใจใช่เลย
ที่หนึ่ง ถูกใจใช่เลยจริงจริงจริงๆอ่ะอีกท่านละคะ
ค่ะเอก็เหมือนกันค่ะ อันดับแรกคือต้องเลือกความชอบแต่ความชอบของเอเนี่ยคือเอจะเป็นคนชอบใส่ต่างหู
อ่าฮะ อ่าฮะ
ก็คือเวลาดูอะไรอย่างเงี้ยก็จะเลือกต่างหูก่อนเป็นชิ้นที่หนึ่งใช่เราก็เป็นสร้อยอะไรอย่างเงี้ยแต่ที่หนึ่งคือต่างหูเพราะเราชอบใส่ต่างหูอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่า เอาก่อนอย่างแรก เอาหูก่อนเลย พอวิธีการเราเราจะเลือกชุดอะชุดกับเครื่องประดับเราเลือกอะไรก่อนถ้าจะออกงานสักอันหนึ่ง
เรา ถ้าหากถ้าหากว่าเราจะไปงานใช่ไหมเราเลือกชุดก่อนแล้วก็เลือกประดับตามแต่บางทีถ้าเป็นงานแบบว่างานเครื่องประดับ
ชุดก่อนไหมหรือว่าไง อ่าฮะ ชุดก่อน อ่ามา อ่าฮะ
เราจะเลือกชุดเครื่องประดับก่อนแล้วก็เป็นชุดตาม
เครื่องประดับก่อน โอเคยอดเยี่ยมมากๆครับ
ค่ะ
แต่วันนี้เลือกไม่ได้ถือกระเป๋ามาสองใบ
วันนี้เลือกไม่ได้ก็เลยถือมาสองใบเลือกไม่ได้เพราะมันน่ารัก
ซื้อมาสองใบเลือกไม่ได้ซื้อมาเลยมาสองใบ เลือกไม่ได้
ค่ะ เอเลนนะคะหรืออนันดาหวังวานิชกุลเป็นผู้บริหารที่บริษัท
ครับ อ่าฮะ
Union Food ผู้ผลิตน้ำมันงาจีนตรามังกรคู่ค่ะ
ครับโอเควันนี้เรามาพูดถึงว่างาน Beauty Gem เรียกได้ว่าอลังการทุกรอบเลยแล้ววันนี้ก็เดินลงพรมแดงมาด้วยรู้สึกยังไงบ้างครับจัดงานได้เหมือนเหมือนงานกาล่าเมืองนอกมากๆเลย
แอบดีใจสำหรับปีนี้นะคะแล้วก็ยิ่งแบบว่า
อ่าฮะ
glamorous ทั้งปีไม่ได้เอาอะไรออกมาใส่ดังนั้นดีใจอย่างมาก
ถูกต้อง อัดอั้น
อัดอั้นตันใจเลยแบบว่าจัดเต็มขอจัดเต็มนิดนึงอะค่ะ
อ่าฮะ ครับแล้ววันนี้เรามาพูดถึงเรื่องของว่า Smart Jewelry High Fashion ในความรู้สึกของพี่มีวิธีการเลือกอย่างไรบ้าง
เอเลนว่าเวลาเราแต่งตัวเนี่ย
อ่าฮะ
ขึ้นอยู่กับความรู้สึก
อ่าฮะ
การ high fashion การ chic ไม่ว่าจะเป็น minimum chic หรือ over the top chic
อ่าฮะ
อยู่ที่ใจเรา
ครับ
วันนี้เรารู้สึกแบบนี้แล้วอีกอันนึงก็คือธีมของเจ้าภาพถ้าเขาบอกให้จัดเต็มเราก็มาเต็ม
อ่าฮะ เราต้องมาเต็มใช่
ใช่ เอาความมั่นใจเป็นหลักเลยค่ะ
ถูกต้องโอเควันนี้ยอดยอดเยี่ยมมากๆชุดอันนี้จากแบรนด์อะไรคะ
โอ้แบรนด์วันนั้นซื้อจาก Blooming
โทมี่ซื้อมานานแล้ว
ใช่ค่ะซื้อมานานแล้วค่ะ
เพิ่งได้ใส่วันนี้
เพราะไม่ใช่ค่ะ เพราะว่าช่วงนี้เรามี quarantine สิบสี่
อ่าฮะ อ่าฮะ
quarantine สิบเก้า มันเลยขึ้นมาหน่อยก็เลยต้องหยิบของเขาที่เอามาใส่หน่อย
ครับนิติพัฒน์เจียมพันทองครับก็ตอนนี้เป็นทีม management นะครับอยู่บริษัทองค์กร top five ของประเทศไทยด้วยแล้วก็เป็นเจ้าของธุรกิจด้วยครับด้านบันเทิงด้วยแล้วก็ด้านส่งออกด้วย
โอเคช่วงนี้หลังจากโควิดเป็นไงบ้างคะ
ก็
ตัวอะไรเยอะไหมสำหรับปีหน้า
เราเตรียมความพร้อมตลอดก็คือมีความปรับตัวตั้งแต่ตั้งแต่แรกแล้วที่ที่ที่พอ
ตั้งแต่แรกแล้ว
ทราบข่าว
ทราบข่าว
ครับผม
อ่ะวันนี้เรามาพูดถึงเรื่องของการอ่าสวมใส่จิวเวลรี่นิดนึงคำว่า Smart Jewelry High Fashion สำหรับคุณพี่เนี่ยในวันนี้กับงานแบรนด์ Beauty Gems รู้สึกยังไงบ้าง
หรูหราแต่ง่าย
หรูหรา อ่าเรียกแต่โก้
แล้วก็เตะตา
เตะตาต้องโดด่เด่นคือเลือกชุดเดียวแล้วเตะเลยแต่วันนี้เลือกสูทมาได้ดีมาก
ใช วันนี้เครื่องเลือกสูทมาครับแล้วก็เครื่องประดับก็จาก Beauty Gems
อ่าฮะ อ่าฮะ Beauty Gems อ่าฮะส่วนตัวมีความชื่นชอบ
นะฮะ ก็คือ
Beauty Gems อยู่แล้วด้วย
ชอบเพราะว่ามีความแปลกแล้วก็มีความทันสมัย
อ่าใช่
นะฮะก็ถือว่าเป็นวัยรุ่นคนหนึ่งอยู่แล้วก็ชอบอะไรที่มันแปลกๆครับเช่นตัวนี้น่าจะเป็นธีมในส่วนของสิ่งมหัศจรรย์ของโลก
อ่า ศิลปินมิตรอ่ะฮะ
ก็ ใช่ก็เลยเอามา
เอามาวันนี้เนาะเมื่อสักครู่นี้เรียกได้ว่าเพชรจกตาระดับตัวท็อปในตำนานมารวมตัวกันในที่นี้เลยนะครับเรียกได้ว่าเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งจะมีแฟชั่นโชว์สุดอลังการนะแล้วเขาบอกว่ามีเซเลบเข้ามาเดินด้วยเขาบอกว่าแอบบอกว่าเป็นน้องมาริโอ้ เมาเร่อเดี๋ยวเราไปดูกันว่าความหล่อกับความเพชรของเขาเนี่ยจะ luxury ขนาดไหนนะครับในเครือแบรนด์ Beauty Gems นั่นเอง อ่ะแนะนำตัวนิดนึงครับ
สวัสดีค่ะ ลูกจันทร์ค่ะ
น้องลูกจันทร์วันนี้มาร้องเพลงด้วย
ใช่ค่ะมาร้องเพลง
ร้องเพลงร้องเพลงอะไรเอ่ย ร้องเพลงสากล
เดี๋ยวรอฟังค่ะ
เดี๋ยวรอฟังอ่ะต้องลองดูอ่ะวันนี้แต่งตัวเรียกได้ว่า Luxury มี glitter นิดนึงวันนี้คำถามที่ว่า
ใช่ค่ะ
Smart Jewelry High Fashion ในความรู้สึกของลูกจันทร์เป็นยังไงบ้าง
สำหรับจันเนี่ยจันชอบแบบอะไรที่แบบมินิมอลหน่อย
อ่าฮะ
ชิ้นเดียวปังเลยจบ
ทีเดียวจบและเก๋ๆ
ไม่ต้องพูดเยอะ
รวบรวบตึงอยู่เลย
ไม่พูดเยอะเจ็บคอค่ะ
อยู่เลย ไม่ใช่พอแล้วส่วนส่วนตัวเราเป็นคนชอบเพชรไหมคะ
ชอบเพชรมาก
ชอบเพชรมาก อ่ะ
ทุกอย่าง
ทุกอย่างต้องเป็นเพชรนะชัวร์
ไม้ของจันน่ะเกิดในเดือนเมษาทีนี้เขาก็เลยบอกว่าเพชรมันเข้ากับเราอะไรเงี้ย
อ่ะ อ่ะฮะ อ๋อ สายมูนี่เราสายมูด้วยทุกอย่างทุกอย่างต้องมูทุกวันโอเคขอบคุณครับแนะนำตัวนิดนึงครับ
ทุกอย่าง มูทุกวัน
สวัสดีครับ เพียว เค พี เอ็น ครับ
อ่าวันนี้ตอนนี้มีผลงานอะไรบ้างอัปเดตนิดนึง
อ่าตอนนี้มีซิงเกิลออกมานะครับ ชื่อเพลงว่าเจ็บได้และหายเป็นครับ
ติดตาม YouTube ทางช่องไหนครับ
ติดตามเหรอฮะอ่าสามารถติดตามได้ที่ ไอ จี นะครับ Purely และก็ใน
อ่าฮะ
YouTube นะครับ
อ่าฮะอ่ะวันนี้มาพูดถึงเรื่องคำว่า Smart Jewelry High Fashion ยังไงครับ
ก็วันนี้นะครับเพียวติดเป็นอ่า
อ่าฮะ
เป็นรูปเป็นรูปใบไม้นะฮะก็จะเป็นแบบ
เข็มกลัด ใบไม้ด้วยอ่ะ
เข้าเข้ากับเสื้อนิดนึงเพราะว่าเสื้อนี่
มันเป็นความ glitter นิดนึง
เสื้อเราเยอะแล้วนะฮะใส่เยอะกว่านี้ก็จะแบบว่าก็จะบานนิดนึงก็
เสื้อเยอะแล้ว ไม่ได้เดี๋ยวเยอะไป เสื้อเยอะผมเยอะแต่ character ชัดจำได้จำได้
ผมเยอะ เออใช่ไหมฮะขอบคุณครับ แล้วก็มันทำให้ดูแบบเออเก๋ๆนิดนึงแต่ไม่ได้เยอะอะไรมาก
ไม่ได้เยอะอะไรมากแต่วันนี้เดี๋ยวเราจะกระแทกเพชรกลับไปกลับบ้านไปกี่ล้านเดียว
เบาๆน่าจะแบบไปหมดเลย
ไปหมดเลยโอเควันนี้ขอบคุณมากครับ
<laughs> เดี๋ยวจะเหมาไปหมดเลยค่ะ
ได้ครับแนะนำตัวนิดนึงครับ
ค่ะ ดรผ่องพันธ์ไพพันรัตน์นะคะ
ครับอ่าวันนี้เรามาพูดถึงว่าการเลือกเครื่องประดับ Smart Jewelry High Fashion นิดนึงครับ
ค่ะ ก็ เอ่อเครื่องประดับนี่นะคะ เราจะบ่งบอกถึงการที่เราเป็นรสนิยมของเรานะคะ ไม่ว่าเราจะแต่งกายยังไง ถ้าเรามีเครื่องประดับแม้แต่เล็กน้อยนะคะ บางครั้งเรางานสบายๆเราเดินช้อปปิ้งอย่างเงี้ยนะคะ เราก็ใส่แค่ตุ้มหูเม็ดใหญ่ๆสักเม็ดสักคู่หนึ่งอะนะคะแล้วก็แหวนนะคะ
อ่าฮะ ครับ
นาฬิกาสักเรือนหนึ่งก็ถือว่าสุดยอดแล้วค่ะ
ถือว่าครบแล้ว
ถือว่าครบแล้ว แต่ถ้ามางานสบายๆที่แบบกลางวันอย่างนี้นะคะ ก็ดู ให้ดูเก๋ดูเรียบหรูซะมากกว่านะคะในความรู้สึกเรานะคะ
เดี๋ยว
Hello Good morning ครับคุณหญิงครับ
และที่ยืนตรงนั้นเพราะว่าคุณจะได้เห็นครบทุกท่านนะคะ
ใช่ครับก็จริงๆแล้วดู red carpet แล้วอยากเดินแบบ ก็วันนี้นะครับก็กราบขอบพระคุณนะครับ เอฟ ซี Beauty Gems ทุกท่านเลยนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณนะครับทางผู้บริหารโรงแรมคาเพล่าหกดาวด้วยนะครับแล้วก็ทางเจ้าของเองก็ต้องขอขอบคุณเพราะว่าเป็นแบรนด์แรกนะครับที่สามารถที่จะปิดห้องตรงนี้ได้และน่าจะเป็นแบรนด์เดียวนะครับ ผมถามว่าทำไมให้ Beauty Gems ก็บอกว่าก็เพราะว่าเป็นแบรนด์ของคนไทย ซาบซึ้งใจมากครับ มีกำลังใจขึ้นมาทันทีนะครับ เพราะว่าโรงแรมสร้างมางดงามมหาศาลใช่ครับผม วันนี้เราก็มีเซเลบริตี้นะครับ ซึ่งเป็นเรียกได้ว่าเป็น เอฟ ซี Beauty Gems ทั้งหมดเลยนะครับว่าผู้ที่สวมใส่เครื่องประดับ
My dreams come true. My dreams come true. My dreams come true. My dreams come true.